เฮ้ยถ้าลูกศิษย์เราโดนกระทืบนี่ครูต้องไปสู้แทนไหม
พี่เขาเรียกกันครับ
ที่ถ่ายวงในนะครับ วงในมีของดีครับพี่
เอ้ยอะไรอะไรกันครับจับเข่าคุยจับเข่าคุย
สำหรับสกู๊ปชีวิตนะครับถ่ายเพื่อนผมนะครับดาวดำเออมีไฟผมด้วย ทางนี้ครับ ถ่ายถ่ายทางนี้หน่อย
ไปทางเพื่อนครับ
ชี้หน่อยนะครับชี้หน่อย
ชี้ชี้หน่อย เออ เออชี้แล้วลงบ้างสิชี้แล้วลงบ้างแล้วชี้ใหม่
ให้เขา action แผนที่ดาว
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ไม่รู้สิบสี่
กี่โมงวะ
อยู่ตรงนู้น นู่นนู่นอันนี้ตกอ่ะนะ
ใช่ใช่ ไฟฉายแดง
อยู่ตรงนั้น เอออันนี้อยู่ตรงนี้
เออ
อ๋อ
ดีเนาะ ให้ทำอะไรก็ทำนะ
ชี้ดาวสิคะลูกอย่าสองนิ้วค่ะอย่าสองนิ้วค่ะอย่าสองนิ้วค่ะ
ชี้ดาวค่ะ
ปัดแมลงหน่อยดิทำเป็นปัดแมลงหน่อยปัดแมลง
เอาเสียงด้วยใช่ไหมเอาเสียง
ไอ้หอมนอนนก
เอาเสียงเอาเสียง
ผ่านหน่อยดิ
อ้าวพอดาวตกแล้วเฮ้พร้อมกันนะ
เฮ้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
อะไร ห้าสิบหกอะไรนะ
ยังไงนั่งไงนั่งไงเฮ้ย
กระโดดไปแต่ว่า
สี่ตัวเลย
ชัดเจนมากเลยหนาวหนาว เย็นไหม หนาวหนาวหนาวมาทำน้อยให้หน่อยแล้ว
พอแล้ว
บายบายหน่อยบายบายคุณลุงก่อน นี่กล้องอยู่นี่ หนาว เฮ้ยมันต้องมีปิดหน้าอีกนี่หว่า และนี่ก็คือบรรยากาศการรับชมปรากฏการณ์ฝนดาวตกบนจุดสูงสุดบนยอดดอยอินทนนท์วันนี้นะคะสำหรับปรากฏการณ์นี้ก็สามารถดูได้ทั่วทุกพื้นที่ของประเทศถ้าเกิดว่าท้องฟ้าโปร่งแล้วก็ไม่มีเมฆบดบังค่ะ
ไม่รู้หันไม่รู้ว่ามันมาทางทิศไหน
พอแล้วจ้ะ
มีบอกมีที่เมาด้วยนะ